โอเคค่ะนะคะกราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณพี่น้อยนะคะเพื่อนพี่จิ๋วมากๆนะคะที่เมตตาผลไม้ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ300คะแนนนะคะกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะขอให้พี่น้อยมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองเงินไหลกองทองไหลมาบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะขอให้ท่านนะคะพบเจอแต่สิ่งดีๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ กราบขอบพระคุณพี่น้อยเป็นอย่างสูงนะคะที่เมตตาผลไม้ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กนะคะเดี๋ยวแม่ควานนะคะจะจัดป้อนให้กับพี่น้อยนะคะ8ตะกร้านะคะกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ2ตะกร้านะคะ4ตะกร้าค่ะ6ตะกร้าค่ะ8ตะกร้าค่ะ กุ๊กกิ๊กขอบคุณค่ะค่ะลูก กุ๊กกิ๊กขอบคุณค่ะก่อน สวยๆ สวยๆ กราบขอบพระคุณพี่น้อยนะคะมากๆเลยนะคะที่เมตตาน้องกุ๊กกิ๊กนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะกราบขอบพระคุณ ท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ เมตตานะคะน้องกุ๊กกิ๊กค่ะ มันมืดเนาะนะคะ แม่ควานก็จัดป้อนให้กับน้องกุ๊กกิ๊กเรียบร้อยแล้วนะคะกราบขอบพระคุณพี่น้อยเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาน้องกุ๊กกิ๊กนะคะน้องกุ๊กกิ๊กยายทาน ผลไม้หวานๆนะคะ น้องกุ๊กกิ๊กก็กินช้านะคะ <laughs> กินช้ามากๆเลยนะคะกราบขอบพระคุณพี่น้อยมากๆนะคะ ที่เมตตาน้องกุ๊กกิ๊กของเรานะคะพรผลไม้ให้กับน้องช้างของเรานะคะ ขอให้ท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนานะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินนะคะ คิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมานะคะ กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาน้องกุ๊กกิ๊กนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะนะคะกราบขอบพระคุณพี่น้อยมากๆนะคะที่เมตตาน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ ขอให้ท่านร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะขอบพระคุณพี่น้อยนะคะสวัสดีค่ะกราบขอบพระคุณพี่น้อยพี่จิ๋วมากๆนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ